มีหมาไหมมีหมาไหม สวัสดีครับ ดีพามันตกปลา หมาอยู่ไหมพี่ หมา
มาไปแล้ว
เฮ้ยเท่าแก่มา
รอไอ้นุ่นรอไปไว้บ้านแล้ว
เมื่อวานเรายิงปลาหมาเลยเหรอ เดี๋ยวเราก็อย่ารถเราแก่กัน 안녕하세요 นี่ครับหมายลมแรงด้วยครับวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะโดนกี่ตัวหรือเปล่า ลมแรงมากครับวันนี้ เหมือนลมหนาวเลยครับ นี่ครับปกติ ผมจะมีคู่อริมันจะผูกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นมาของ <coughs> ทางเฮาพี่เขานะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูกัน โอ้ปะไน พุงงอมานะโย นี่ครับปะไนโอ้ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูปลาในแป๊บนึงครับ เยอะมาก บ่อเล็กๆนะครับไม่คิดว่าจะมีปลาเยอะนะฮะ ไม่แน่ใจว่านาจะได้เห็นหรือเปล่าเพราะ หมดแสงละ เดี๋ยวจะ โอ้ลมนี่ก็เย็นมากเลยครับ แต่งตัวธรรมดานะใส่ปลอกแขนชุดทำงานเลยฮะ ดูนะครับ อ๋อ สงสัยจะลงหมดแล้วครับไม่เห็นเลย ปกติจะมาออกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นฝูงเลย โอเคเดี๋ยวไปลองตีเหยื่อปลอมกันดูครับ ปลอมไม่ใช้วันนี้ก็เป็น หนอนยางนะครับ แต่ตัวใหญ่หน่อย ปลายางนะครับปลายางสีดำ แต่ว่ามันไม่ใช่สีปลาซิวนะครับ ตัวสีปลาซิวตอนนี้หาซื้อไม่ได้ครับมันหมด โอเคเดี๋ยวลองลงข้างล่างดูครับ โอเคเดี๋ยวลองดูครับ มีตัวไหมเอ่ย ต้นกระจับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะมากเลยแหละ ที่ปลาก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ โอ้ย นู่นครับขยับตัวเริ่มเลยครับ อะไรเป็นปลาไหลหรือเปล่า ค่อยๆเล่นมาครับ อยู่นี่พี่
มาบ่มันทำ โอ้มันบ่กอดอีก
ไม่ครับ ซ่อนเบ็ดไว้
วัน เฮาหวานแหนี่แล้ววัน
ได้ไหม
ไป ปลาคอรุ่นนี้เลย
ได้ปะ
เขาแหปั๊บเลย
นะ
แหเอ็นอย่างดีเนาะ
<laughs>
บ่มี นั่นเลยบ่มีนั่นเลยเหรอ
เมื่อวานผมมาดูอยู่เห็นปะ
เออมาเห็นอยู่นี่เขียนี่อยู่นั่นอยู่เฮา
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
นี่อยู่เฮาสองเฮานี่
มาลองดูหน่อยจะมีตัวไหม
เห็นอยู่มันนั่นอยู่
มีแต่ลมมันแรง
เออแต่ว่าลมมันแรง
ไม่แน่ใจว่าจะโดนหรือเปล่า
เมื่อวานนี้มาตกตรงนี้ได้ปลาแบดจัก5 นิ้วอยู่แล้ว
ตรงไหน ปลาแบด
เมื่อวาน
เมื่อวานผมมาดูไม่น่ามีเยอะมากเลยนะ
โอ้ยปลาหลาย
ไรดีนะ
หลายครับดูนี่ ของอีเลี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ปลาหลาย
เอาแล้วกัดแล้ว
เฮ้ยเอาเลยดิไหน
กัดแล้ว
ลุกตัว มา
มันกัดปล่อย
ปล่อยเดี๋ยวไปกิน
มันกัดปล่อยมันกัดปล่อย ตัวใหญ่อยู่นะเมื่อกี้นี่น่าจะ3 นิ้วได้อะ
อ๋อเออนี่โอ้มันไม่กอหรอกเนาะเออเมียนเนี่ย
วันนี้ใช้ปลายางตัวใหญ่หน่อย ตัวเล็กมันหมด
ฮะ
ปลายางตัวเล็กผมมันหมด
บอก
เมื่อวานไปเล่นปลาชะโดอยู่ตรงนู้น
ได้ไหม
ปลาย3ได้ตัวหนึ่ง
บอก
คู่มันประมาณสัก 3-4 โลได้อะ
อืม
วัดโดดตามเบ็ดมาเลยนะ
อืม
แต่ว่าหลุด
อืม
โอ้ ใหญ่ใหญ่เลยใหญ่ ว่าจะไปแก้แค้นคืน
นี่ปลามีขึ้นตรงนี้ช่วง วันโล่งๆปลา โอ้วังนั้นมาโอ้ขึ้นโอ้ไม่สูงเลย มีรีบไปยิมาตกเบ็ดหรอวะนี่ คือยังคำ เดี๋ยวไปก่อนแบ๊ก
ครับผม เมื่อกี้ก็กัดอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าน่าจะไล่โฉบหรือไงเนี่ย กัดไม่รู้ตัวเลยครับเมื่อกี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วมาแล้วตัวเดิมเมื่อกี้แน่นอนครับนี่ มาแล้วครับท่านผู้ชม ว้าว ไทยทำส้ม สุดยอดครับปากล่างเลย เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแป๊บนึงครับ โอเคครับท่านผู้ชม มาหนึ่งแต้มครับสวยๆ เนี่ยมากัดอยู่ใกล้ๆ โอ้ แสดงว่าตามออกมาจากป่านะครับในป่าน่ะจะเยอะมากเลยพวกปลาไหนก็จะอยู่ในป่านะครับ เย็นๆอย่างนี้ต้องส่งสายให้สักหน่อยครับ ลองไปยืนฝั่งนู้นครับ จับปลาเบ็ด โอ้ มายืนฝั่งนี้มั่ง จะได้ตีไป ตรงน้ำโล่งๆได้นะครับตรงที่มันไม่รกมาก เอาไว้นี่ก่อนปลา นี่ครับ นี่ปลาแบะชอบอยู่น้ำแบบนี้ครับ ยุงก็เยอะ หายอดป่องนะครับ นี่ปลาวิ่งออก ฮะ ได้อยู่ตัวหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่ง กัดสองได้หนึ่ง
เอาผัวมาให้ได้ดิ
ฮะ
เอาผัวมาฝากนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหน
ตัวเล็กไม่ใหญ่หรอก
โอ้
จะได้เจอไหมตัวใหญ่วันนี้แล้ว นู่นครับ โอ้ยขึ้นอยู่ใต้เนี่ยครับนี่ ได้กัดลูกปลา อยู่ใต้ ต้นไม้ล้มนะ เดี๋ยวลองตีเฉียดดู จะออกมากัดไหม อุ้ยขยับครับลง ออกแล้วออกแล้ว นางออกมาแล้ว ไม่เอาเลย ลมแรงทำระยะไม่ค่อยได้นะครับ โอ้เขียดตัวเริ่มเลยครับ นี่ไม่ได้เอาที่ใส่ปลามาด้วย นี่ครับเดี๋ยวลองตีเล่นข้างบน ไปตรงนี้ก่อน มันบ่ครับมันบ่ปากกานะ
คืออยู่เด้ล่ะ
ฮะ
คืออยู่
ว่า
ว่านตกอยู่ได้ปลาเบ็ดจัก
โอ้นั่นต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ต้องจอปองหลายๆเนาะ
อืมต้องของเลย คุณปลา
ว่านะ
โอ้ปลาไหล
ฮะ หลายอยู่แต่ว่าอยู่ฝั่งพูดนะพี่
อยู่ฝั่ง
พอได้คือเดี๋ยวเราแค่ชมเด้อปากกา เสียบเตะไปแล้ว จะติดไหมเนี่ยลองดูครับ ปองนี้ โอ้ อยู่สูงเลยยิ่ง ตีไปไกลครับ กัดนี่เอายากเลยนะ ครับ
เอาถั่วไปได้ถั่วอยู่พวก เอาถั่วมา
นี่ไปทอด
ความยาวน่ะเนี่ย
พอได้กินอยู่ฮะ ครับผมครับผมครับเอ้า ได้ตัวเดียวมาไปหลัก <laughs> เอาไปกินแล้ว ว่าจะมาแต่โดนๆพุ่นละ
บ่
อันนี้ดูปลาสิ
นั่นในถุงนี่
นี่นะ
ดู
โอ้ได้ปลากาโอ้ได้หลายตัวอยู่ครับ โอเคเอา
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม เฮ้ย
นั่นถั่วอยู่ก็หลังรถถั่วฟักยาว
ครับผมขี้เดินไปขุดจะใส่
ดูไอ้ขุดหาหลังบ้าน
บ่
ตัวน้อย มันต้องตัวใหญ่
อุ้ยนี่ก็ยังอยู่
บ่อยากได้ใหญ่กว่านี้ไหม
นี่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่ามันก็ได้อยู่
นี่ นี่ปากกากินดีรุ่นนี้
โอ้เมื่อวานเอามาตัวเท่าจักนิ้วก้อยแบบไอ้ปลาไอ้ขี้กระเดียนโอ้ปลาเป็ดใหญ่
ปั่นขี้กระเดินท่ามตี
ปลาเป็ดใหญ่กินไหม
<laughs> ไม่อันอยู่แล้วครับ
คันตัวใหญ่ปลาเป็ด
ไม่อัน
ปลาเป็ดมักกินตัวใหญ่
โอเคไปก่อนครับผม
ครับโอเค
ครับผม
เรื่องบักตัวนั่นน่ะ
ฮะ
ตัวอยู่ไอ้หลังรถจักรยานน่ะ
ครับผมครับ นี่ครับพี่ก็ กลัวมาฝากครับขอบคุณมากๆครับผมสำหรับถั่ว โอเค